สบายดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้แม่พันธุ์สิพาเข้าครัวอีกแล้ว แม่พันธุ์สิพามาทำต้มยำทะเลกุ้งจิ๋วใส่ไข่ เมนูนี้เป็นเมนูที่แม่พันธุ์ทำกิน และแม่พันธุ์ต้มในมื้อนี้เป็นต้มยำน้ำใส และสูตรของแม่พันธุ์นั้นแม่พันธุ์ใส่หยังแน่ ตามแม่พันธุ์เข้ามาเลยว่าแม่พันธุ์ต้มแบบใด และเมนูนี้เป็นเมนูที่แม่พันธุ์มักกินและแซ่บอีกเมนูหนึ่ง ก่อนอื่นแม่พันธุ์เอาข่าตะไคร้มาซอยไว้ประมาณนี้ แม่พันธุ์ต้มประมาณถ้วยหนึ่ง แม่พันธุ์ก็เอาบ่หลาย เห็ดแม่พันธุ์ตัดไว้ก่อน มื้อนี้แม่พันธุ์ได้เห็ดอันนี้มาทุกคน บ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง <laughs> และตามด้วยใบมะกรูด ใบมะกรูดแม่พันธุ์ก็ซอยปะไว้ หลังจากนั้นก็ซอยหอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อยไว้ก่อน และตามด้วยมะเขือเทศหนึ่งลูก แม่พันธุ์ซอยไว้เลย และตามด้วยหอมใหญ่ แม่พันธุ์บ่ได้ใส่หอมแดงแต่ใส่หอมใหญ่แทน นี่เครื่องแม่พันธุ์ก็ซอยไว้ ใส่ถ้วยไว้เลย หมากนาวแม่พันธุ์หนึ่งลูก ซอยปะไว้เลย ไว้บีบใส่นำหลัง หมากเผ็ดแม่พันธุ์ก็ซอยเสลียงเสลียงยาวทางยาวปะไว้เลย หลังจากนั้นแม่พันธุ์ก็ต้มน้ำให้ฟดแล้วเอาเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดและหอมใหญ่ลงไปก่อน ปรุงด้วยแป้งนัว เกือบสองช้อนชาพู้นแหละทุกคน น้ำตาลสองช้อนชา รสดีหนึ่งช้อนชา เกลือหนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นก็ใส่พริกเผาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกกระเทียมตำลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ กุ้งของแม่พันธุ์แม่พันธุ์ได้มาใส่น้อยมื้อนี้ หลังจากนั้นแม่พันธุ์ก็เอาเห็ดลงไปหลังจากหม้อเดือดหรือหม้อฟดแล้ว หลังจากหม้อฟดเฮิงเติบแล้วแม่พันธุ์ก็เอาหมักเผ็ดลงไป และเตรียมกุ้งมาไว้ลงไปเลย กุ้งปลาหมึก มื้อนี้แม่พันมีปลาหมึกอยู่เล็กน้อย ส่วนหลายมีแต่กุ้ง แม่พันเลยเอิ้นชื่อว่าต้มยำกุ้งจิ๋วเอาซะเลย ปลาหมึกน้อยเดียว หลังจากนั้นแม่พันก็คนคนคนให้กุ้งสุก แล้วแม่พันก็ตอกไข่หนึ่งลูกแล้วคนคนให้ไข่แตกแล้วถอกลงไปหรือว่าเทลงไปในหม้อ หลังจากนั้นก็คนคนคน หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกเจียว พริกเผาเจียว หนึ่งช้อนชาทุกคนลงไปเล็กน้อย เพิ่มสีสันให้สวยงาม แม่พันซิมเบิ่งรสชาติว่าโอเคหรือยัง รู้สึกว่าจางไปหน่อยหนึ่ง แม่พันตื้มน้ำปลาไปสามหยด หลังจากนั้นแม่พันก็เอามะเขือเทศลงไปแล้วคนคน ซิมรสชาติอีกเทื่อนึง โอเคแซ่บแล้วแม่พันก็บีบมะนาวลงไป มะนาวที่แม่พันซอยไว้นั้น หลังจากนั้นก็คนคนคน ซิมเบิ่งอีกรอบว่าโอเคหรือยัง ยังบ่พอน้ำปลาแม่พันก็เติมน้ำปลาลงไปอีก หลังจากนั้นแม่พันก็ปิดไฟ ถอกใส่ถ้วย โอ้โห <laughs> ล้นถ้วยเลยตอนนี้แม่พันเฮ็ดหลายจนล้นถ้วยเลย หลังจากนั้นแม่นพันก็เอาผักชีใบเลื่อยหรือว่าหอมเปรย์ลงไปโรยหน้า และแม่นพันก็ไปเอาเห็ดเข็มทองมาโรยหน้าก่อนเพื่อให้สีสันต้มยำของแม่นพันน่ารับประทานขึ้น นี่ได้มาแล้ว เห็ดเข็มทองแม่พันก็เอาลงไปในน้ำต้มที่มันร้อนๆ มันก็สามารถที่จะสุกได้แล้วป้าไปตาหน่ากินแท้ทุกคนมามามากินนำกัน บัดนี้ไปกินแล้วใดแม่พันกินกับข้าวเจ้าร้อนๆแซ่บๆเลย มามาทุกคนมากินนำกัน ผู้ใดที่จะเอาสูตรของแม่พันไปลองทำกินเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ก็สามารถที่จะเอาไปทำกินกันได้ทุกคน แต่มื้อนี้เสียดายกุ้งแม่นพันแบบไปซื้อตลาดมาแบบว่าได้กุ้งไซส์น้อย แต่ก็บ่เป็นหยังก็รสชาติจัดจ้านแซ่บถึงใจเช่นกัน ไปๆทุกคนไปกินแล้วหิวแล้ว